ต้องต้องถ่ายให้ดูอะ เบรกไม่ได้ กลับมาลื้อเดี๋ยวนี้ อย่าให้มันเป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เราจะควบคุมมันไม่ได้
อืม
อืมใช้แค่นี้กดสะโพกลง แล้วกดเท้าหลัง กดสะโพกไว้ กดสะโพกเหมือนเต้นอย่างเงี้ย เกร็งตรงนี้ไว้ แอนควัก
สวัสดีทุกคน ตอนนี้โรซ่าก็ซื้อเซิร์ฟสเก็ตมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฝึกไถ ไถไปไถมา แล้วก็ไม่รู้จะไถไปไหนต่อแล้ว ก็เลยหาครูมาสอน ซึ่งก็คือครูพะแพงนั่นเอ
เย
ง
้
เดี๋ยววันนี้ครูพะแพงจะมาสอนโรซ่าไถเบื้องต้น ไถยังไงให้สวย
อืม
แล้วหลังจากเราถ่ายไปแล้ว เราทำอะไรต่อ ลุย <laughs> เดี๋ยวโรซ่าจะมาไถให้ดูก่อน แล้วให้ครูพะแพงบอกเองว่าเราจะได้เรียนอะไรวันนี้เนาะสองชั่วโมง
<laughs> ได้ค่ะ
โอเค
ต้องต้องถ่ายให้ดูอ่ะ
เออ ต้องถ่ายให้ดูก่อน
อ่าเอาตามความเข้าใจที่เราแบบไปเล่นมาเราเล่นยังไง
เออเออเออ อ่าข้างนี้
ไปเลย อืม อืม เบรกยังไง เบรก เบรก เบรกไม่ได้ กลับมาลื้อเดี๋ยวนี้ เบรกไม่ได้เลยใช่ไหม แล้วเวลาลงทำยังไงอ่ะ
ลงก็ลงอย่างนี้เลย
อืม โอเค จริงๆมันเป็นวิธีลงที่ผิดนะคะ ข้อแนะนำของแพงคือการใช้รองเท้าแบบนี้มันก็ค่อนข้างแบบ น่ากลัวนิดนึงอ่ะ มันเหมือนส้นมันค่อนข้างหนา แล้วมันเป็นรองเท้าที่ไว้สำหรับแบบเดินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาพวกเล่นกีฬาจริงๆมันต้องเป็นแบบว่าเป็นแฟลตนิดนึงก็คือเป็นแบบแบนๆนะคะ
อ๋อ อ่า
เพื่อที่เราจะได้สัมผัสกับพวกกระดานได้ได้มั่นคงมากขึ้น
อ่า
เข้าใจมากขึ้นอะไรประมาณนั้น คือเราจะสอนวิธีเบรกก่อนเลยก็คือว่าโดยการที่อ่าใช่อยู่ต่ำกว่าน็อตนิดนึงเนาะ แล้วเราคล้ายๆกดตัวเองลงไปนิดนึง กดโน้มนิดนึง ใช้กล้ามเนื้อตรงนี้อ่าโน้มนิดนึงโน้มนิดนึงอ่าใช้น้ำหนักอยู่ถ่ายเทขาหน้านะ แล้วก็ถ่ายขึ้นไป ใช่กดน้ำหนักอยู่ขาหน้าไว้โน้มหน้าไว้อ่าโอเค ใช่ ลากขาซ้าย ฟืบเหมือนหยุดจักรยานอะ
อืม
อย่าให้มันเป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เราจะควบคุมมันไม่ได้ ให้มันอยู่อย่างนี้
อืม
แอนลาก อย่าหงายหลังกดหน้า ลากขาซ้ายไว้ ลากขา ครับมาแล้วเอาขาหน้าลงอย่างเงี้ยค่ะ มันจะอันตรายตรงที่ว่าเวลาเราขาหน้าลงเนี่ยน้ำหนักมันจะ เทไปด้านหลัง แล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุในการที่หงายหลังได้ไป
อ่า
น้ำหนักอยู่ขาหน้า ถ่ายปกติ ถ่ายคือยกขาเหมือนก้าวขาก้าว
อ๋อ
ก้าวก้าวแล้วโน้มเกร็งหน้าท้อง กดขา and break ฟืบนั่นแหละ ดีขึ้น อันนี้ก็คือ basic แรกๆ อ่าทีนี้เราจะเริ่มมั่นใจแล้ว เวลาเราอยู่บนบอร์ดปุ๊บอะเวลาเราจะเบรก เราจะต้อง position สมมติเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ การ carve เวลาเราจะเบรกคือบิดมาละหยุดอย่างนี้ ซึ่งเราจะบอกวิธีโดยการที่เอาขาหลังขึ้น
อืม หลังขึ้น
อ่าเอาขาหลังขึ้นเหมือนที่เรา carve เนี่ยแหละ บิด แบบนี้ อ่ะ ลองดู บิด ไม่ยก ศูนย์ศูนย์หมุนมันจะอยู่ตรงประมาณเนี่ยครับ ศูนย์หมุนโทษนะ มันจะอยู่ประมาณตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็ใช้สะโพกยก เอาเอาเข่าเนี่ย บิดเข้ามา อืม เท่านั้น
อ๋อ
บิด yes and บิด
นี้
and บิดกลับอ่ะโอเค ขึ้นแบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่ tail and บิด ขาหลังพับ อ่ะ เราจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆไถขึ้น บิด กลับมาไถ and
อ๋อ
ไถ
โอเค
อืม ขึ้นบอร์ด and บิด ขึ้น น้ำหนักอยู่ขาหน้านะ and บิดครับเออ and บิด and
เบรก
นั่นแหละโอ้ and บิด ฟืบฟืบ and ไหล่บิดไว้นั่นแหละ บิดครับ ไป มั่นคง มั่นคง บิด ดี and บิดครับ ยืดกดหน้าแล้วก็ให้แรงมันสามารถเดินไปได้โดยที่เราไม่ต้องถอย
อืม
อย่าโน้มเยอะตัวตรงนิดนึง หลังตรงนิดนึง อ่ะ ย่อ อืม ใช้แค่นี้กดสะโพกลง แล้วกดเท้าหลัง มันจะตึงๆนิดๆตอนกดอ่านั่นแหละ แอนยืดมานี่ เอาไหล่นำมานี่ กด ไม่พอ ไปอีก กดมา ขึ้นมา มา อย่าให้หลุดดี อ่ะทีนี้ลองปล่อยมือ อืม เราอย่างนี้ใช่ไหม กว้างขึ้นคือ กดสะโพกไว้ กดสะโพกเหมือนเต้นอย่างเงี้ย เก่งตรงนี้ไหมแอนควัก คิดซะว่าเราเต้นเลยแม่งชิล ไป
ตอนนี้หมดแรงแล้วนะสองชั่วโม
<laughs>
งต้องขอบคุณคุณครูพะแพง
ขอบคุณค่ะ
อะไรคือเสน่ห์ของการเล่นสเก็ตคะ
เอ่อถ้าถามแพงอะคือด้วยความที่เราอะชอบศิลปินก่อนนักร้องสมัยตอนเราเด็กๆอย่างเงี้ยเขาก็จะอยู่กับสเก็ตบอร์ดแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเท่จังอะไรเงี้ยเสน่ห์ของมันคือหลังจากที่เราได้เรียนรู้กับมันแล้วเนี่ยก็คือความท้าทายความอิสระที่เราอยู่บนบอร์ดทำอะไรก็ได้จะไปไหนก็ได้บวกกับสังคมพี่ๆสเก็ตบอร์ดในเมืองไทยอะค่ะแบบน่ารักแล้วก็อบอุ่นตอนที่แพงแบบเริ่มไปจับใหม่เมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้วไปอยู่ใต้ทางด่วนตีสามผู้หญิงไปคนเดียวเลยอยากเล่นน้องๆพี่ๆเขาก็จะมาแนะนำซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้จักไงแต่เขาแค่รู้สึกว่าเราเห็นเราอยากเล่นเขาก็ ก็ก็อยากให้เราพัฒนาทุกวันนี้มันคือเสน่ห์แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของพี่ๆรอบข้างมันแชร์อะไรหลายๆอย่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันเป็นอีกสังคมนึงที่เพียงอยู่กับมันแล้วเพียงมีความสุข อืม
สำหรับคนที่เริ่มหัดเล่นนะ ขอคำแนะนำหน่อย
แนะนำเหรออันดับแรกเลยคือเตรียมตัวและเตรียมใจ <laughs> คือกีฬาเนี้ยมันหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุหรือการเจ็บปวดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะด้วยความที่มันเป็นกีฬาค่อนข้าง extreme แล้วก็สิ่งที่แพงอยากแนะนำก็คือพวกเครื่องมืออุปกรณ์ในการที่จะให้เราปลอดภัยคือพวกหมวกกันน็อกสนับเข่าศอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือพื้นฐานนะคะอันดับที่สองก็คือเราควรมีพี่ๆหรือใครก็ได้ที่มีความรู้ในระดับหนึ่งอะค่ะคอยให้คำแนะนำในการสอนที่ถูกต้องแพงว่ามันก็ เป็นอะไรที่ที่เราหลีกเลี่ยงอันตรายได้ นะคะ เรามีคนรู้รู้รู้จริงในเรื่องพวกนี้ค่ะหรือคนที่เล่นเก่งเล่นเป็นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเออห้ามทำอันนั้นนะห้ามทำอันนี้นะหรือทำอะไรก่อนหนึ่ง สอง สามนี้ค่ะแพงว่าอันนี้ก็สำคัญ ก็ไม่มีอะไรมากว่าแบงอยากให้คนไทยทุกคนไทยสเก็ตมีสนามสเก็ตทั่วประเทศไทยเย้
เย้ ทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะ ติดตาม Rosabi แล้วก็ติดตาม ไอ จี ของพะแพงได้เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย